หลายคนที่นั่งรถไฟฟ้าผ่านแถวแดนเนรมิตนะครับ มองไปฝั่งตรงข้ามเขากำลังก่อสร้างอะไรกันนะ โอ้โห เป็นอาคารใหญ่โตเลยทีเดียว นี่คือการก่อสร้างเดอะเซ็นทรัลนะครับ เป็นห้างแห่งใหม่ ย่านพหลโยธินนะครับ เราไปดูกันนะ ว่าตอนนี้ก็ก่อสร้างเป็นยังไงบ้าง ไปกัน
เรามาจากสถานีพหลโยธิน 24 นะ เดินมาตรงสกายวอล์คครับ ปลายทางเราก็จะเห็นการก่อสร้างอยู่นะครับผม หลายคนสงสัยก็ก่อสร้างอะไรนะ ตรงนี้ก็คือจุดก่อสร้างเซ็นทรัลนะครับผม เซ็นทรัลแห่งใหม่นะ ติดถนนพหลโยธินและวิภาวดีนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็คือถนนพหลโยธินนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็คือถนนวิภาวดีนะครับ ตรงที่เขาเรียกว่า ทางอุตราภิมุขนะครับผม หรือว่าดอนเมืองโทเวนะครับนนเห็นปะ นั่นที่รถวิ่งกลับไปครับ ดอนเมืองโทเวครับ ซึ่งข้างๆเซ็นทรัลก็จะทำทางบริการไว้นะ เชื่อมระหว่างสองถนนนี้นะครับผม และตรงกลางก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับผม เซ็นทรัลแห่งใหม่นะครับผม ตามข่าวนะเขาว่าเขาสร้างชั้นใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ขึ้นข้างบนแล้ว น่าจะอีกไม่นานจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะ ซึ่งเมื่อเซ็นทรัลนี้เสร็จ ไม่รู้ว่าเซ็นทรัลตรงที่อาแยกลาดพร้าวจะย้ายมาอยู่นี่หรือเปล่า ซึ่งอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลอาแยกลาดพร้าวนะ น่ะ เห็นปะ เดี๋ยวซูมไป นั่นเราจะเห็นโลโก้เซ็นทรัลอยู่เนาะ ซึ่งก็เรียกว่าไม่ไกลจากตรงนี้นะ ซึ่งเซ็นทรัลนี้ก็อยู่ เกือบระหว่างกลางสถานีแยกลาดพร้าวและพหลโยธิน 24 นะ ถ้าแล้วเสร็จก็คงจะแบบอลังการมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเซ็นทรัลที่ติด2ถนนหลักเลย ทั้งพหลโยธินและวิภาวดีรังสิตนะครับผม เรียกว่าเข้าได้ทั้งสองทางเลยล่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จนะ ผมเชื่อว่าน่าจะอีกไม่นานแล้วเพราะเอกชนสร้างจากปุ๊บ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 เรียบร้อย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วผม ซึ่งทางเข้าน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ พหลโยธิน 19/1 เนี่ยครับผม แล้วเราก็จะเห็นตึกอาคารใหญ่โตเลยล่ะ นั่นนะครับผม กี่ชั้นเนาะอันนี้ก็ไม่รู้นะ น่าจะมีอาคารโรงแรมด้วยแหละ เพราะเซ็นทรัลเดิมก็มีโรงแรมอยู่ เซ็นทรัลแกรนด์ลาดพร้าวนะครับผม ถ้ามองไปฝั่งนี้นะพหลโยธิน 24อะไม่ไกลเลยใช่ปะเดินมานิดเดียวเนี่ย เดินตามสกายวอล์กมาเนี่ย ก็จะถึง แล้วก็มาฝั่งนี้ลงเนี่ย ตรงนี้ก็ถึงเลยครับ ในอนาคตนะ ผมคิดว่าก็น่าจะสร้างสกายวอล์กเชื่อมเข้าเซ็นทรัลแล้วแหละ เพราะว่าห้างใหญ่ๆเขานิยมทำกัน แล้วจะได้สะดวกรวดเร็วครับ เหมือนเซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีเชื่อมเข้ากับสกายวอล์กนั่นเองครับผม อันนี้ก็น่าจะเชื่อมด้วยเหมือนกันนะครับผม พูดไปหลายคนก็คงไม่รู้นะ แบบว่าคนแบบ สถานีรถไฟฟ้าเหรอ ตรงไหนวะ อ้าว คนยุคเก่าก็ต้องรู้แน่ว่าอยู่ตรงข้ามกับนี่เลย แดนเนรมิต แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเซ็นทรัลใหม่จะอยู่ตรงไหน เนี่ย แดนเนรมิตสวนสนุกที่คนยุค 80 เขารู้จักกันเนาะ ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับแดนเนรมิตนั่นเองเซ็นทรัลใหม่นะ เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ แล้วเสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาดูกัน
ทิ้งท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นสถานที่ก่อสร้างเซ็นทรัลพหลโยธินแห่งใหม่นะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อรถไฟฟ้ามาถึงสถานี 5 แยกลาดพร้าวนะ เราก็มองไปทางซ้ายมือนะครับ ก่อนจะถึงสถานีตัดไปก็คือพหลโยธิน 23 นะครับผมเนี่ยออกจากเซ็นทรัลแล้วนะครับ มองไปนะครับ ฝั่งโรงเรียนหอวังนะครับผม ซึ่งรถไฟฟ้าก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งพอผ่านหน้าอาคารใหญ่เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราก็จะเห็นแล้วครับผมเนี่ย นี่เห็นแล้วครับนี่สถานที่ก่อสร้างเซ็นทรัลพหลโยธินนะครับผม
แต่เซ็นทรัลปัจจุบันก็ทำเลดีอยู่นะ ติดรถไฟฟ้าเลย สถานี 5 แยกลาดพร้าวเนาะ ถ้าย้ายไปก็น่าเสียดายเนาะ